นับว่าเป็นกระแสที่แรงจริงๆนะครับ และรวมถึงมีผู้คาดการณ์ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เราอาจจะได้มีการฟังเพลงนี้ถึง หนึ่ง ล้านรอบก็ได้ สำหรับบทเพลงธาตุทองซาว ซึ่งมาจากอัลบั้มใหม่ล่าสุดของ YOUNGOHM ซึ่งณถึงเวลานี้นะครับ ยอดดูใน YouTube สูงกว่า สิบสาม ล้านครั้ง โดยใช้เวลาเพียงแค่ หก วันเท่านั้น และนอกเหนือจากสไตล์ไทยฮิปฮอปสุดมันดังกล่าวแล้วนะครับ ภาพในมิวสิกวิดีโอเองก็เต็มเปี่ยมไปด้วยของดีๆ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมากมาย ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือ ซอฟต์พาวเวอร์ นั่นเอง อย่างแรกที่เราได้เห็นในมิวสิกวิดีโอนะครับ ก็คือการแว้นแบบไทยๆ ซึ่งก็เป็นที่ถูกใจวัยรุ่นอาเซียนอยู่แล้ว โดยเฉพาะชาวอินโดนีเซียและชาวฟิลิปปินส์ และนอกจากนี้นะครับ ยังมีการ present มวยไทย หรือว่าหญิงสาวที่มีการใส่ชุดไทย มีการ present มวยไทยนะครับ แล้วก็รวมถึงมีการสอดแทรกดนตรีภาคอีสานเข้าไปกับ beat แบบไทยฮิปฮอป และนอกจากนี้นะครับ ยังไม่รวมถึงปรากฏการณ์ อีกี้ fever วัยรุ่น วาย ทู เค ที่ตอนนี้กำลังแพร่สะพัดอยู่กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งสำหรับการผสมผสานดนตรีที่ลงตัว และมีการบอกเล่าเรื่องราวสไตล์ YOUNGOHM แล้วรวมถึงมิวสิกวิดีโอดังกล่าวนะครับ ดูเหมือนจะถูกใจชาวต่างชาติ ซึ่งช่อง YouTube หลายช่องต่างก็พากันออกมา React Music Video นี้กันหลายช่องเลยทีเดียว และรวมถึงมิวสิกวิดีโอนี้นะครับ นอกเหนือจะโดนใจชาวไทยและรวมถึงชาวต่างชาติแล้ว ดูเหมือนว่าจะไปกระแทกใจเพื่อนบ้านอาเซียนบางประเทศอีกด้วย โดยเรื่องราวดังกล่าวนะครับ มาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Teddy Gray Stuff ซึ่งทางคุณเท็ดดี้ก็ได้มีการ React Music Video ธาตุทองซาว ซึ่งวิดีโอการ React ของเขานะครับ มียอดดูกว่า เก้าจุดสี่ หมื่นครั้ง และดูเหมือนว่าคุณเท็ดดี้ท่าทางจะชอบเพลง และรวมถึงมิวสิกวิดีโอนี้เอามากๆ โดยได้มีบางช่วงบางตอนของวิดีโอ เขาถึงกับบอกว่าเขาเห็นวิดีโอนี้แล้ว เขาอยากจะไปปาร์ตี้ที่ประเทศไทยจริงๆ และนอกจากนี้นะครับ เขายังได้มีการ challenge กับแฟนๆของเขาด้วยว่า ถ้าวิดีโอนี้ได้รับการกดไลค์ถึง สามหมื่น ไลค์ เขาจะมาประเทศไทยอีกด้วย ซึ่งจากวิดีโอการ react ของเขานะครับ ก็ได้มีชาวไทยได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมาย ซึ่งแฟนๆชาวไทยก็ต่างเข้าไปขอบคุณ และรวมถึงให้รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับสิ่งที่ทาง YOUNGOHM ได้มีการพูดถึงในเพลง และก็รวมถึงได้มีการชวนคุณเท็ดดี้ให้มาเที่ยวประเทศไทยในช่วงสงกรานต์นี้อีกด้วย แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ โดยได้มีผู้ใช้ account รายหนึ่งได้มีการเข้าไปแปะธงชาติกัมพูชา ซึ่งทางแอดมินเองก็ไม่เข้าใจเจตนาของเขาเหมือนกันว่า จริงๆแล้วผู้ใช้รายนี้ต้องการอะไรกันแน่ ซึ่งถ้าผู้ใช้ Account รายนี้นะครับ ชื่นชอบวิดีโอการ React ของคุณเท็ดดี้ก็น่าจะพูดออกไป แล้วรวมถึงค่อยแปะธงชาติกัมพูชาในภายหลัง แต่ทว่าผู้ใช้ Account รายนี้ก็แปะธงพร้อมกับรูปหัวใจไว้เฉยๆ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้ชาวไทยต้องเผชิญกับมหกรรมการเคลมอย่างหนักจากชาวกัมพูชา ซึ่งสิ่งนี้ทำให้คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยว่า ผู้ใช้ Account นี้อาจจะเข้ามาประกาศศักดาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ และนอกจากนี้นะครับยังมีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Mickey Dub ซึ่งทางแอดมินเคยเห็นคุณมิกกี้ครั้งแรกตอนที่เขาได้มีการ React Music Video ลาลิสาซึ่งเป็นโซโล่แรกของลิซ่า Blackpink นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าคุณมิกกี้จะชื่นชอบประเทศไทยเป็นอย่างมาก ทั้งนี้นะครับมีบางช่วงบางตอนของการ React ของเขา เขาได้มีการตั้งคำถามว่า พวกคุณฟังเพลงนี้ในช่วงสงกรานต์หรือเปล่า มันคงจะยอดเยี่ยมมากทีเดียว ถ้าได้ฟังเพลงนี้ในบรรยากาศแบบสงกรานต์ ซึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับในช่องคอมเมนต์ก็ได้มีชาวไทยได้เข้าไปขอบคุณคุณมิกกี้ และรวมถึงชักชวนคุณมิกกี้ให้มาเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์นี้อีกด้วย แต่ว่าก็มีผู้ใช้ Account รายหนึ่งนะครับ ซึ่งรายนี้น่าจะเป็นชาวกัมพูชา ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยเขาคนนี้ได้บอกว่า please reaction one ton and one da พร้อมกับแปะชื่อเพลง ซึ่งสามารถแปลเป็นไทยได้ว่า เจ้าบ่าวกัมพูชา ซึ่งสำหรับศิลปินกัมพูชารายนี้นะครับ แอดมินตามเข้าไปดูแล้ว สไตล์ของเขาทั้งคู่ก็จะมีสไตล์คล้ายๆกับ YOUNGOHM ซึ่งสำหรับชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ ถ้าจะพูดว่าชาวกัมพูชารายนี้เข้ามาฝากร้านก็คงจะไม่ผิดไปสักเท่าไหร่ และนอกจากนี้นะครับ ความโด่งดังของวิดีโอดังกล่าว ก็ยังมีช่อง YouTube อีกหลายช่องได้มีการทำการ React Music วิดีโอนี้ ซึ่งหลายๆช่องก็ทำไว้อย่างสุดมันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับ เราจะได้ยินคำคำหนึ่งออกมาจากปากพวกเขา ก็คือคำว่า Thailand Sound ซึ่งสำหรับคำว่า Thailand Sound นะครับ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะมาปั้นกันง่ายๆ หรือว่าจะไปบังคับใครให้บอกว่านี่คือ Thailand Sound ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็ต้องเกิดมาจากการหล่อหลอม และรวมถึงการขัดเกลาด้วยกาลเวลา ซึ่งจะทำให้เกิดสไตล์แบบไทยๆ ที่มีความชัดเจน และชาวต่างชาติต่างก็ขนานนามกันว่า Thailand Sound และนอกจากนี้ยังรวมถึงมิวสิกวิดีโอแบบไทยๆ อันมีเอกลักษณ์อีกด้วย ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับผม สวัสดีครับ